สวัสดีครับ พบกับผมนะครับศุภกฤษกับช่อง bitcast นะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวเจ้าตัวนี้ครับ ได้มาสักพักนึงแล้วนะ Trezor Keep Metal นะครับ เดี๋ยวเข้าไปติดตามเนื้อหาในรายละเอียดของวิดีโอข้างในเลยแล้วกันนะครับ ตัว Trezor Keep Metal นะครับ ก็ผมดูเนี่ยดีไซน์มันค่อนข้างออกแบบมา ครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็หลายๆคนอาจจะมีข้อสงสัยนู่นนั่นนี่นะ วันนี้เดี๋ยวเรามา unbox แล้วก็มาดูว่าข้างในมันมีอะไรบ้าง วิธีการใช้งานยังไงนะครับ แล้วก็เดี๋ยวตอนท้ายผมอาจจะอธิบายนิดนึงนะ เพราะว่าตัวรุ่นที่ผมเอาเข้ามาเนี่ยจะเป็น 24 คำ ซึ่งทุกคนเนี่ย คุ้นเคยนะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วของ Trezor เนี่ยมีตั้งแต่ 12 คำนะครับ 20 คำนะครับ แล้วก็ 24 คำนะก็ใครสนใจ 20 คำ เดี๋ยวรอนิดนึงแล้วกันนะ รอบหน้าผมอาจจะเอาเข้ามานะ เพราะว่าใครที่ต้องการในลักษณะของ Single Share Multi Share นะ Trezor คิดมาครบถ้วนเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวเราไป Unbox กันเลยแล้วกันเนาะ ตัว packaging ใหม่ของ Trezor เนี่ยเท่าที่ผมดูเขาก็ใช้ packaging ที่แบบว่า รักโลกนะ มีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อม ไอตัว Save Tree อะไรพวกนี้ก็ใช้เหมือนกัน วิธีการก็คล้ายๆกับ Save Tree นะก็นี่ Open ตรงนี้นะ Peel มันตรงนี้ตึ้ง แกะออกมาเลยนะ นี่ Trezor ตัวนี้จะเป็นปากกา marker นะครับ เพราะว่าเวลาที่เรากระแทกเจ้าตัว โลหะลงไปเนี่ย ถ้าพลาดนะ เรียบร้อยเลยนะ เพราะฉะนั้นส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะแนะนำให้เราเนี่ย mark จุดลงไปก่อนว่าเราจะกระแทกจุดตรงไหนนะ ก็แต้มๆลงไปเนาะ สแกนคือถ้าเกิดว่าอยากจะดูวิดีโอ tutorial ก็สแกนตรงนี้นะ แต่ว่าใครที่ ดูภาษาอังกฤษแล้วลำบากก็มาดูวิดีโอผมนี่แหละนะว่าทำยังไงเนาะแล้วก็มันก็จะมี your wallet backup has unlock invisibility นะครับ invisibility นี่คือเหมือนกับ เป็นเหมือนกับ อมตะ เปิดยังไงเนี่ย ดูดิ ไอ้ด้านนี้ดัน เปิดออกด้านตูดจริงๆมันครอบไว้นะต้องเปิดอย่างนี้ นี่ นะ ก็หลักๆมีแค่นี้เลยเนาะ ก็จะมี ปากกา marker เนาะตัว ไอ้ puncher ตัวกระแทกเนาะแล้วก็ ตัวแคปซูลที่เก็บโหโคตรหนัก โคตรหนัก ตรงนี้เขาเอาไว้ร้อยอะไรได้เหรอเนี่ยตรงนี้มีรูตรงนี้ด้วย มีรูตรงนี้ด้วย หรือว่าเวลาหมุนแล้วมัน เอาไว้เปิดเหรอ ก็เปิดหน่อย หนักจริงว่ะ โอ้โห กี่เหลี่ยมเนี่ย มันออกแบบมาแบบเป็นแบบ หกเหลี่ยมเนาะ แล้วก็ เล็กนะ คือหมายถึงว่าจุดที่จะกระแทกอ่ะไม่ใหญ่อ่ะเล็กเนาะ ทั้งหมด24คำ นี่ไง1 2มาไล่อย่างงี้1 2 3 4 5 6 7 8 9 10ไปเรื่อยๆจนถึง24แล้วก็วนกลับมาอีกหนึ่งครั้งนะครับ ตัว Trezor Keep Metal Simple มากมันมีแค่นี้เลยนะ ว่า Security ของมันเนี่ยคือมันเหมือนกับว่าทำตัวที่เป็น แคปซูลมาให้เพื่อที่ว่าเวลาที่เราจดหรืออะไรเงี้ยก็ มันอยู่ใน แพ็กเกจที่มันซีลแบบเนี้ยมันก็มั่นใจได้ว่ามันไม่มีใครเห็นนะไม่มีใครมาถ่ายรูปแล้วก็ การที่มันออกแบบหกเหลี่ยมเงี้ย คือมันเห็นด้านเดียวอะ สมมติว่ามีคนเห็นด้านเดียวอะมันจะเหลืออีกหลายด้านที่อยู่ข้างหลังอะมันมองไม่เห็นถูกไหมเวลามันออกแบบอย่างเงี้ยมาก็มันก็เจ๋งดีว่ะนะแล้วก็ตรงนี้นะ เขาเอาไว้ให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะม้วนนะครับเอาเจ้าตัว กระดาษที่เราจดนะเนาะยัดใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะพอเรายัดใส่เข้าไปเสร็จเนี่ยเขาจะมีสติกเกอร์ให้เรานะซึ่งเป็นสติกเกอร์สำหรับ แปะเนาะ ขอดูสติกเกอร์หน่อย โว้มีซ่อนอยู่เหรอ มันมีซ่อนอยู่ตรงนี้อ่ะ เนี่ยมันมีสัญลักษณ์ ให้แกะออกนี่5 step นะครับ เจ๋งมาก ก็ step ที่1นะ prepare ใช่ไหม เราก็เปิดเจ้าตัวนี้ออกมานะแล้วก็ prepare step ที่2ก็ดูจุดนะแล้วก็ mark คือตรงนี้แหละที่หลายๆคนสงสัยนะว่า เอ้ยแล้ว มันมีแค่4ตำแหน่งอ่ะมันจะกระแทกยังไงวะ คือจะบอกว่าตัวเนี่ยมันมีสมมุติคำที่1เนี่ย มันมีแค่4เองนะ แล้วเราจะกระแทกมันยังไงเหรอ คือจะบอกว่าใน BIP 39 word list นะมัน ใช้แค่ 4 ตัวแรกเนี่ยมันก็ไม่ซ้ำกันแล้ว มันไม่ซ้ำกันแล้วนะ เพราะนั้นเราจดแค่ 4 ตัวพอเนาะแล้วก็ตัวระบบเวลาเรา restore ใน Trezor มันจะ auto complete ให้ เพราะเราพิมพ์ไปประมาณสัก 3 ตัวมันก็จะกรองไปให้ พอพิมพ์ครบ 4 ตัวมันก็จะเหลือคำเดียว มีอยู่คำเดียวที่มี 4 ตัวแรกแบบนี้นะ ในเฉพาะใน BIP 39 word list ที่มี 2048 คำนะ ใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่อง seed นะครับผมมีวิดีโอที่อธิบายเรื่อง seed เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้นะครับ แล้วก็จะได้เข้าใจด้วยว่า background ของ seed เนี่ยมันคืออะไรนะ แล้วก็การที่เราจะต้องเอามันมาเก็บอยู่อย่างเนี้ยมันมีความจำเป็นยังไงนะ ด้วยความที่ว่าเราเวลาเราจดใส่กระดาษใช่ไหมมันอาจจะเกิดความเสียหายได้จากน้ำจากไฟจากอะไรก็แล้วแต่ที่มันมีสภาพ condition ที่มันไม่เอื้ออำนวยต่อการที่เราจะเก็บด้วยวิธีที่เป็นลักษณะของกระดาษเนาะไอโลหะแบบนี้เป็นอะไรที่แบบว่าทนทานมากนะ simple มากเลยเนาะเปิดขึ้นมานะแล้วก็ถอดมันออกมานะแล้วก็เอาคำทั้งหมดที่เราจดไว้เนาะสมมุติเนี่ยคำนี้คำว่าซาโตชิซึ่งมีไหมซาโตชิ ใน word list ไม่แน่ใจ ก็พิมพ์แค่ 4 คำเดี๋ยวสงสัย ขอดูหน่อย เวลานั้นทุกคนก็เปิด search เลย BIP 39 word list เนาะแล้วก็ลอง search คำว่าซาโตชิดูมีด้วยคำที่ 1532 เนาะเห็นไหมว่าเราไม่จำเป็นจะต้องพิมพ์ทั้งหมดหรือเขียนทั้งหมดนะ ก็คือซาโตก็พอเนาะเราก็เอา marker เนี่ยมา mark สมมติคำที่ 1ซาโตอยากรู้เหมือนกันว่า marker มันใช้ยังไงวะ how to use อ๋อโอเค มันต้องถอด มันเป็นปากกาธรรมดาอย่างนี้แหละ อ่ะ สมมติคำที่ 1ซาโตเนาะเราก็ไปตรง S ใช่ไหม เราก็ไปตรง S นี่ mark S เพื่อนๆ มันตัวเล็กไปนิดนึงสำหรับคนสายตายาว <laughs> เรามันทำไกลด้วยไงแต่ประมาณนี้นะ ให้เพื่อนเห็นภาพว่า สมมุติคำว่าซาโตเนี่ยซาโตเนี่ยนะ SATO เนี่ย อันที่1เนี่ยคำที่1ใช่ไหมเราเลือกคำที่1เนาะตัวแรก S ใช่ไหมนี่ S S A ใช่ไหม T O เนาะ S A T O อ่ะแล้วคำที่2เราก็ทำอีกคำว่าอะไร agree เนาะก็เป็น A G ใช่ไหม แล้วก็บรรทัดที่ 3 ก็ R แล้วก็ E เนี่ยเราทำไปเรื่อยๆ จนครบ 24 คำ เสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้ puncher ตัวนี้แหละ เราชัวร์แล้วนะ เรา mark ชัวร์แล้วนะ แล้วก็ puncher เนี่ย กดมาลงไป ตึ้งกระแทกมันลงไปเนาะ หลังจากนั้นเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ง่ายๆแค่นี้เลยนะของตัว Trezor Keep เนาะ หลังจากเนี่ยกระแทกเราก็ต้องกระแทกแบบนี้ ใช่ไหมแล้วก็ กดมันลงไปกด คือมันไม่ใช่กระแทกแบบนั้นอะกดมันลงไปเรื่อยๆจนมันลั่นตึ้งนะ แล้วก็เสร็จแล้วเราก็เอาไอ้นี้เก็บกลับเข้าไปนะแต่ถ้าใครจะเก็บ ไอ้เจ้าตัว กระดาษเราก็สามารถใส่เข้าไปตรงนี้ได้นะครับโดยการที่ใช้สติกเกอร์ที่เขาให้มานี่แหละนะสติกเกอร์แบบนี้ที่เขาให้มานะแกะมันออกมาแล้วก็มาปิดตัวกระดาษก่อนเสร็จแล้วก็ พอเราม้วนเสร็จใช่ไหมปิดปึ้ง เราก็ซีลมันอีกรอบใช้ไอ้เจ้าเนี่ยวอยตัวเนี้ยซีลมันอีกรอบเพราะถ้ามันมีการแกะเกิดขึ้นเนี่ยเราจะรู้แหละนะ หลักๆมีแค่นี้เลยนะครับก็ที่ Trezor ให้มานะก็จะมี วิธีการ manual แบบนี้แปะมาให้นะครับสติกเกอร์ ตรงนี้เนาะ แล้วก็นี่นะ ตัว Trezor Keep Metal นะครับแล้วก็ตัว Pucker นะตัว puck อะ ตัวกระแทกแล้วก็จะมี marker ก็ประมาณนี้เนาะสำหรับตัว Trezor Keep Metal เนี่ยก็ถือได้ว่า simple มากนะครับแล้วก็ออกแบบมาค่อนข้างดีครบถ้วนนะครับวัสดุก็ทำมา เลือกสรรมาดีนะครับทนต่อสภาพแวดล้อมที่เป็นไม่ว่าจะเป็นไฟพวกน้ำกรดหรืออะไรพวกนี้คือถือได้ว่า อยู่ได้ยาวนานมากนะครับแล้วก็จะมีแคปซูลนะครับสำหรับที่เก็บเอาไว้เพื่อไม่ให้คนเนี่ยเห็นมีซีลมาให้ด้วยนะครับแล้วก็อยากจะมีกระดาษที่เราจด seed ใส่เข้าไปก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็ขายอยู่ที่ ช็อปของไทยบิทแคสต์นะครับก็สามารถไปเยี่ยมชมแวะเวียนดูกันได้นะครับสำหรับตัวรุ่นที่ผมนำมาขายตอนนี้เป็น 24 คำนะครับจริงๆของ Trezor เนี่ยจะมี 12 คำนะครับซึ่ง เป็นตัวน้อยที่สุดนะก็คือ at least นะครับน้อยที่สุดเนี่ยในการจด seed word เนี่ย 12 คำนะแล้วก็จะมี 20 คำนะสำหรับทำ single share แล้วก็ multi share นะครับสำหรับในเนื้อหาของ single share เนี่ยเดี๋ยวผมมาอธิบายอีกทีนึงแต่ multi share เนี่ยก็ผมเคยอธิบายไปแล้วนะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้เรื่องของ Shamir Backup แต่เดี๋ยวอาจจะมา recap อีกหนึ่งรอบแล้วกันว่า single share multi share คืออะไร แต่ให้เพื่อนๆเข้าใจง่ายๆนะว่าตัว single share เนี่ยมันคือ ตัว มาตรฐานนะครับที่ทาง Satoshi Lab เนี่ยเขาคิดขึ้นมานะครับแล้วก็ตอนที่ Satoshi Lab เขาคิดขึ้นมาเนี่ยก็ คิดตัว word list ขึ้นมาอีก 1 ชุดนะครับ มี 1,048 1,024 คำนะ แล้วก็คล้ายๆกันก็คือ 4 ตัวแรกเนี่ยก็จะไม่ซ้ำกันเลย เป็นอีกชุดหนึ่งนะ ต่างจาก BIP 39 นะ ก็เป็นมาตรฐานที่ทาง Trezor เนี่ยพัฒนาขึ้นมาเพื่อให้คนสามารถเก็บเป็น Single Share ก่อนนะ เพื่อที่จะอัปเกรดไปเป็น Multi Share ในอนาคตได้นะครับแล้วก็ใน 20 คำนี้มันก็จะมีchecksum อะไรของตัวเอง เราสามารถที่จะกระจาย ตัวคำบางคำให้แบ่งกันเก็บได้อะไรเงี้ยนะก็ เป็นอีกนวัตกรรมหนึ่งนะ เดี๋ยวผมมาอธิบายให้ฟังอีกทีนึงนะสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจเรื่องของ seed นะครับผมแนะนำให้ไปดูวิดีโอว่า seed สำคัญยังไงนะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ให้เนาะแล้วก็ ตัวนี้เป็นพื้นฐานเลยนะของการเก็บสินทรัพย์ดิจิทัลนะครับ ตัว seed เนี่ยถ้าไม่เข้าใจมันจะเก็บรักษายากอะไรเงี้ยเป็นพื้นฐานทุกคนควรจะต้องรู้นะ แต่ว่า ตัวใหม่ๆเนี่ยก็นะ ข้าม step นี้ไปทำให้มันง่ายขึ้นเนี่ยหลายๆคนอาจจะได้ไม่เข้าใจว่า ตัว seed มันสำคัญยังไงเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือก็คอยติดตามนะ เพราะว่าผมได้ตัว hardwarewallet ตัวรุ่นใหม่มานะครับของ Foundation นะครับ ชื่อ Passport Mark Passport Batch 2 นะเป็นรุ่นที่ 2 แล้ว ก็รูปร่างคล้ายๆโทรศัพท์มือถือโนเกียเลยนะครับ แล้วก็ออกแบบมาโดยใช้ Air Gap Technology นะครับ สามารถเชื่อมต่อกับมือถือได้ โดยที่ใช้ QR code นะ ก็ตัดพวกบลูทูธตัดพวก Wi-Fi ออก เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาอัปเดตก็ต้องใช้ SD card ในการอัปเดต พวกนี้ก็จะค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยมาก ๆ นะครับสำหรับคนที่ ใช้ Trezor ก็คือ Bitcoiner ที่ใช้ Trezor ก็อาจจะเป็น Desktop User แต่พอเป็น Mobile User อาจจะนึกไม่ออกว่า เอ๊ะแล้วเราควรจะใช้อะไรนะ ผมมีเอา Keystone เข้ามานะ ตัวหนึ่งนะก่อนหน้านี้นะ ซึ่งมันสามารถที่จะอัปเกรดเป็น Bitcoin Only Firmware ได้นะครับ แล้วก็จะมีเจ้านี่แหละนะครับที่ใช้เทคโนโลยี Air Gap เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวคอยติดตามตัว Foundation Passport Batch 2 นะครับสำหรับเนื้อหาในตอนนี้ก็คงต้องจบแต่เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ